อันนั้นน่ไม่ธรรมดาเฮ้ย
อะไร
ไม่ธรรมดา
มามามาขอถ่ายรูปหน่อยมา
อ่ะเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับ
อีกรูปอีกรูปเอาใกล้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 ชิดๆเลยหนึ่งสอง
ใกล้กว่านี้อีก
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เฮ้ย มันมีอย่างเนอะ
เออไม่มีอะไร
ไม่ใช่เปล่า
เออ
เออ
คุณคำหวานครับ อีกไกลไหมครับกว่าจะถึงมูลนิธิเนี่ยเพราะว่าผมว่าเราพักนานเกินไปแล้ว
อืม
ใช่ เอาแต่สวีทกันอยู่นั่นแหละ
ใช่พวกผมรีบรู้เปล่า
อื ม
กะห้าเหน็มน้อยเดียวก็จะถึงแล้วจะฟังไปไหน ห้าน่ะก็จะถึงแล้วจมอยู่หันจมสุดต่างเป็นปัจจัยแต่แต่
จม
อะไร
จมคืออะไรวะ
เออไปเถอะไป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 ดีกว่าไป
จมไต่จมอุ้ม
อะไรจมวะ
เออไปเถอะไป
อุ้มอุ้ม
เขาบอกว่าเราขี้บ่น
ไปไปไป แก้ว
แก่แหละ
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ ที่นี่ใหญ่มากเลยว่ะไอ้เต็ง
เป็นไดห้องงามก่อน
สวยครับสวยสวยมากๆเลยครับ สวยมากเลย
เฮ้ย
อะไร
เป็นไรเนี่ย
เปล่า
ยืนยิ้มอะไรตรงนี้
เออ
ยิ้มเฉยๆวิวสวย
หน้านี่เพ้อเลย
เออเพอเจอมากเลยเนี่ยฮะ
อะไรวะ
ไม่ไหวแล้วนะ
อะไรเล่า
อะไร เออ
เออ
โอเคครับผมมีอย่างเปิ้ลกลับแล้วนะนั่น
อ๋องั้นขอบคุณคุณคำหวานมากนะครับ ที่อุตส่าห์พามา
ขอบคุณนะครับ
อย่าเพิ่งกลับสิครับเดี๋ยวรอพวกผมเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวคุณคำหวานกลับพร้อมกันก็ได้ครับผม
เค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 
เหรอวะ
เฮ้ย
อะไร
เป็นไรเนี่ย
ปาก็ชวนเขากลับ
โอ้ยไอ้เกียว
เออ
อะไรวะ
เฮ้ยไอ้แตง สิ่งที่แกตามหามาตั้งนาน วันนี้พวกเรามาถึงกันแล้วนะเว้ย
แกกำลังตามหาใครอยู่อ่ะเขาไปตามหาให้เจอปะเดี๋ยวพวกฉันจะรออยู่ที่นี่
ไปเลยครับเพื่อน
ไปเลยเพื่อน
ขอบใจพวกแกมากนะเว้ย
อืม
ยอด
ไป
อืม
แล้วทำอะไรรอเดี๋ยว
หนีเกี้ยวไง
เอา
ไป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 นี้เหรอ
พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีธุระอะไรไหมครับ
คือ ผมมาหาท่านประธานมูลนิธินะครับ
อ๋อ ได้นัดท่านไปไหมครับ
เอ่อ ไม่ได้นัดครับ
ถ้าไม่ได้นัดช่วงนี้อาจจะแย่หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดท่านจะไม่เข้ามูลนิธินะครับ
นะครับ แต่ว่า ผมมีธุระสำคัญจริงๆนะครับ
ถ้ายังไง งั้นเชิญนั่งด้านในก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมติดต่อเลขาให้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เชิญครับ
ตรงนี้ที่ไหนครับเนี่ยสวยจังเลย
แต่มื้อนี้ก็ บ่ไกลออกจากมูลนิธิเต่าใดอะเจ้า
อืม
เป็นตี้ตี้คำหวานอะชอบมานั่งเล่น
อ๋อน่าอิจฉาเลย
มันงามอะหันก่อ
อืม พื้นที่ก็สวยคนก็สวย เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บู
เออ
ฉันไม่ได้ตาฝาดเลยคิดไปเองใช่ไหมเนี่ย
ก็อย่างที่แกเห็นน่ะ ดูดิ กันหนุ่งกันหนิงจนลืมพวกเราสองคนไปแล้วเนี่ย
เออ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะขำๆนะเว้ยไม่คิดว่ามันจะเอาจริงเออเออถ่ายไว้ถ่ายไว้
เฮ้ยดูดิดูดิ
เออเออ
มียิ้มมีหัวเราะกันด้วยเว้ย
โอ้ยเฮ้ย แต่เพื่อนกำลังมีความรักแท้ๆเธอทำไมฉันรู้สึกผิดจังวะ
ก็ก็ก็แกนั่นแหละไปยุอะไรไม่เข้าเรื่องดูที่เครื่องติดแล้วเนี่ย
เออเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปไว้
ถ่าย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 
งานช้างงานนี้งานช้าง
ดีดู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 
โอ้เอ้ยเก็บไว้เก็บไว้
ได้เดี๋ยวรูปเนี้ยโดนแน่นอน
ได้ได้ได้โอ้
เฮ้ยไอ้เช่ ถ้าเรื่องเนี้ยถึงหูบีนด้วยบีนจะว่าไงวะ ไม่อยากจะคิดเลย
ขำจากแน่เลยอะ
อืม คนที่นี่นี่โชคดีนะครับได้อยู่กับธรรมชาติสวยๆสงบสงบแบบเนี้ย ตั้งแต่ผมมาเหนือครั้งนี้นะผมว่าที่นี่แหละ สวยที่สุดละ
คำหวานว่าเหมือนใจหรอก คำหวานน่ะยังอยากจะไปเห็นแสงสีคำหวานน่ะอยากจะเห็นผู้คนน่ะนักๆในกรุงเทพ
อืมผมว่าไม่หรอกสุดท้ายแล้วคนก็ อยากอยู่กับธรรมชาติสวยๆที่สงบสงบแบบนี้มากกว่าแหละ
หน้าตานี่มันหน้าเหมือนคนชอบธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่จริงๆผมชอบเทคโนโลยีแต่ว่า เนี่ยพอผมมาเหนือครั้งเนี้ยก็ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดแล้ว
เป็นยังหอ
ก็ ไม่มีเทคโนโลยีไหนที่มันสำคัญกว่าคนรอบข้างเราหรอก
คุณครับ ผมโทรไปหาท่านเลขาเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงจะเข้ามาครับ คุณจะรอได้ไหมครับ
ได้ครับ ผมจะรอนะครับ แต่ว่าระหว่างรอผมขอถามเรื่องเกี่ยวกับท่านประธานนิดนึงได้ไหมครับ
เรื่องอะไรล่ะครับ
ผมไม่รู้ว่าจะถามเรื่องอะไรก่อนดีนะครับ คืออยากรู้หมดเลย
ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนะผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกครับ รู้แต่ว่าท่านเป็นคนทำงานนะครับ แล้วก็มูลนิธินี้ที่ท่านก่อตั้งขึ้นก็ช่วยเหลือชาวบ้าน และคอยสนับสนุนให้เงินมูลนิธิต่างๆ หน่วยงานต่างๆครับ มีมาพักหลังๆนี่แหละครับ ที่ท่านบ่นว่าเหนื่อยและอยากพักนะครับ
อ๋อ ครับ
ผมว่าในระหว่างที่เรารออีกอีกนานพอสมควรนะครับ ถ้าคุณอยากรู้อะไรตามผมมาดีกว่าครับ
ครับ อ่า พี่ครับ
ครับ
เรามาที่นี่ทำไมครับ
อ๋อ ผมจะพามาดูที่นี่ก็คือ ชุมชนชาวบ้านหมู่บ้านชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงแม่ปิงนะครับ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้เป็นชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงที่มีภาษาเป็นของตัวเอง
ครับ
มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ และทางมูลนิธิของท่านประธานเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือกับเขาเป็นอย่างดีครับเดี๋ยวด้านหน้านี้จะมีครอบครัวหนึ่งซึ่งสนิทกับทางมูลนิธิเรามากเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาแวะไปดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะครับ
ได้ครับ
เนาะครับตามผมมาครับ
พ่อของเรานี่ก็เท่ดีนะ
สวัสดีครับเชิญขึ้นด้านบนกันเลยครับ
อ๋อ
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับนะเจ้า
ครับ ขออนุญาตนะครับ
กินน้ำกินท่าก่อนนะเจ้า
ขอบคุณครับ
ก็จะเจ้า
ตัวเล็กชื่ออะไรครับเนี่ย
พีซาเจ้า
กี่ขวบแล้วครับ
เก้าขวบเจ้า
อืม ทานน้ำด้วยกันไหมครับ
บ่เป็นหยังเจ้า
ขอบคุณมากครับพ่อ ที่ทำให้ผมมีความรู้สึกดีๆแบบนี้ ไม่น่าเชื่อ เขาเองจะเป็นคนดีเหมือนกัน
ครับ คุณเลขามาถึงแล้วแหละครับ ครับผมเดี๋ยวรีบเข้าไปนะครับ ครับสวัสดีครับ คุณครับ คุณเลขามาถึงแล้วครับเราไปกันเลยครับ เชิญครับเลขารออยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่เธออีกแล้วเหรอ
คือผมอยากจะขอพบท่านประธานมูลนิธินะครับ
ฉันรู้สึกแปลกใจกับความพยายามของเธอมากนะ เธอคงมีเรื่องสำคัญมากใช่ไหม ถึงดั้นด้นมาไกลเพื่อพบท่านที่นี่
ใช่ครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะต้องคุยกับท่านโดยตรงจริงๆ กรุณาอย่ากันผมไม่ให้เจอท่านเลยนะครับ
ฉันไม่ได้มาทำอะไรอย่างนั้นนะ ฉันแค่มาเอาเอกสารงานของฉัน และฉันอยากจะบอกนายว่า วันนี้ท่านประธานคงไม่เข้ามาที่นี่แล้ว เพราะท่านเพิ่งออกไปช่วงสายๆน่ะเอง
แล้วตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนครับ และผมจะได้เจอท่านหรือเปล่า
คือตอนนี้ท่านพักผ่อนอยู่ที่พัชรารีสอร์ทที่ลำปาง ก็คงจะพักอยู่ที่นั่นอีกสักสองสามวัน ถ้าเธอรีบไปตอนนี้ โอกาสพบท่านคงมี แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วฉันไม่ทราบจริงๆ เพราะคิวงานของท่านไม่ว่างเลย
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
โชคดีนะ
มันไม่ออกมาสักทีวะ
นั่นดิ
เออ
อ้าวเฮ้ยมาแล้วเว้ย ไอ้เต้ง
เอา
เป็นไงบ้างวะ
ไม่เจอว่ะ ไม่เป็นไรเว้ย เพราะว่าตอนเนี้ย ฉันรู้แล้วว่าคนที่ฉันอยากเจอเนี่ยอยู่ที่ไหน
ที่ไหนวะ
ที่ไหนวะ
สวัสดีครับ ผมธำรงวงศ์ทวีสุขเจริญหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์และการพัฒนาจังหวัด สำนักงานจังหวัดลำปาง ขอนำทุกท่านเข้าสู่ จังหวัดลำปาง นะครับจังหวัดลำปางเรามีคำขวัญที่ว่าถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลกดังวิสัยทัศน์ของจังหวัดลำปางที่กำหนดว่าเมืองน่าอยู่นครแห่งความสุข นะครับ เราจะขอนำทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศ เราเข้ามาสัมผัส นะครับมาท่องเที่ยวจังหวัดลำปางของเราเรามี สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งธรรมชาติ แล้วก็เป็นโบราณสถานของจังหวัดลำปางเราเช่นวัดพระธาตุลำปางหลวง สุสานไตรรัตน์ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกวัดพระเจดีย์ซาวแหล่งธรรมชาติ เราก็จะมีน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับ เราจะเห็นว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้จังหวัดลำปางของเราเป็น หนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาด นะครับเราจะมีความรู้สึกว่าเมื่อเราเข้ามาสัมผัสจังหวัดลำปางแล้ว เราจะได้บรรยากาศ นะครับแบบเก่าๆซึ่งเรามี คำที่พูดกันติดปากว่าลำปางนั้นเป็นเมืองที่ไม่หมุนไปตามกาลเวลา นะครับขอเชิญทุกท่านเข้ามาสัมผัสมาเที่ยวชม แหล่งท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดลำปางของเราได้ครับขอบคุณครับ